โอ้ยโอ้โอ้ทำไมเปิดมาก่อนเข้าเกมแต่ละครั้งมันต้องกระตุกด้วยเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห กระตุกไม่หยุด โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ไอ้หนุ่มชุดม่วงนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่าน มาถึงแล้วก็แกะโทเทมก่อนเลย เฮ้ย ฆาตกรตานี้นี่ขอเฮ้ย อุ้ยไวจังอ่ะ อุ้ย โอ้ยกระตุกโอ้ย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  โอ้ยเสียงนี่มัน หนูลินหรือเปล่า ใช่ไหม แดงแวบๆโอ้โหหนูลินนี่ต้องรีบปัดเลยเอ้า ชิบหายแล้วไงโดดเข้าบ้านหนึ่งสเต็ปท้วน ตามมาโอ้โหตามจริงว่ะไอ้หนุ่มนี่มันไล่สูตร ไปแล้วอุ้ย เฟดเหรออุ้ยเฟดเออไม่เฟดนี่ว่าไปแล้วไม่เฟดก็วิ่งเข้าบ้านต่อ อุ้ยเฟดว่ะรอบนี้เฟดว่ะโดดก่อนละกัน เดินเดินเดินไป อุ้ยอยู่หลัง เฮ้ยไอ้หนุ่มยังก่อนนะไอ้หนุ่มนะโอ้ เอ็งมียังเฟด ยังเฟดไม่ช่ำพอน้อง ไปละครับอุ้ยหนึ่งเครื่องโคตรสวยอ่ะเพื่อนปัดไฟโคตรไวอ่ะ มา ทั้งวันอ่ะ ตรงเนี้ยทั้งวันอ่ะ ผมให้คุณเลยทั้งวันเฟดเหรอเฟดไปเนี่ยไม่เฟด ยาวๆนะ เฟดแล้วเฟดแล้วอุ้ยไม่เฟดเอ้ยอะไรอ่ะ เสียงมันหลอนหูจังอะ มาดิ มาอย่างนี้ ข้ามแบบเนิบๆข้ามแบบเนิบๆจริงๆไม่ได้ข้ามแบบเนิบหรอกแต่ว่าปุ่มมันหลุด ยังไม่ชินยังไม่ชินโดดแบบ300คิวอุ้ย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 ยังไง เดินแบบเนียนๆเนิบๆอยู่หลังแน่นอนนั่นไงข้ามมาน้องโอ้ยติด ข้ามมาน้องหนึ่งครั้งท้วนเฮ้ยมันปีนหน้าต่างยัดมาเลยเหรอ มันจะไม่ทันเราดิ เฟดอีกแล้วเหรอผมไม่เฟด รอบนี้เฟดละ เฟดแล้วใช่ไหม เฟดแล้วก็ยืน วิ่ง ตามหลังมาติดๆอุ้ย ชื่อไม่หลงด้วย ไม่โดน งกไม้ไปหนึ่งสเต็ปทวน เฮ้ยเขายัดเลยว่ะ ยัดเหรอ รอบหน้านะหน้ากระแทกไม้นะรอบหน้าน่ะ มา ว้าวอ๋อเฟดอ๋อถ้าเฟดก็เดินครับเดินเดี๋ยวยาวชิคกระดาวโดดไปหนึ่งสเต็ปทวน อุ้ย ได้อยู่ไหนหนุ่ม แต่คนคนนี้ได้เรื่อยได้เรื่อยๆพี่ให้น้องได้เรื่อยๆไม่โดดเนิบอีกแล้วสิ <laughs> ปุ่มมันหลุดอ่ะมันโดดไวไม่ได้อ่ะ ไป รอไปหนึ่งสเต็ปแล้วก็ไปโอเฟดเหรอ ถ้าเฟดงี้ก็นี่ครับนี่ครับผมวิ่งครับเนี่ยก็อ่านเกมขาดไอ้หนุ่ม มาหรอกที่จริงคือ เดา โคตรดวงอ่ะ เฮ้ย เอาไม้ไปหนึ่งแผ่นก่อนไล่นานเดี๋ยวเมื่อย อุ้ย ผมว่าไปเล่นบ้านเล็กดีกว่าเอาเพื่อนทำไมเดินสวนกันงั้นอ่ะ อุ้ยเสียงมาเสียงมาเสียงมาหน่อยนะนี่ไง อ้าวตามอย่างนี้ก็มาครับมาอุ้ยข้าม ก็ข้ามความเจ็บปวดออกมาอย่างนี้เลยเหรอ เจอกันครับหลังบ้านครับผม อุ้ยตามเหรอหรือไม่ตามไม่ตามสวนกระแสเลยละกัน อุ้ย ไปนะ ไปนะอะไรอย่างนี้ไปแล้วนะ ไม่รอแล้วนะอุ้ยโห มาดิ เรียบร้อย ฉีกครับผมฉีกยาวๆ ฉีกยาวๆฉีกดาวโย อ้าวสวนกระแสไปอีกหนึ่งที Goodbye man อุ้ยยังตามมาอยู่นะเสียงเท้ายังหลอนๆอยู่นะเฮ้ย อุ้ยชิบหายแล้วไม้บ้านเล็กไม่เสียครับอย่าลากต่อยาวๆลากต่อยาวๆอยากกระโดดที่กลางหลังสักทีอยากให้เธอเฟดมาที่กลางหลังแทนสักทีโดดหนึ่งสเต็ปท้วน มันไม่ไปดักหน้าเลยเหรอมันเดินตามหลังอย่างเดียวอะ ต่อกันที่แมชเทพ เนี่ยโอ้โหเวลาดึงแบบดึงตัวละครลงอะมันชอบหลุดอะแล้วมันไม่โดดข้ามแบบ professional เรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยนะเหลือเครื่องเดียวนะเนี่ยโอ้โหปั่นแป๊บๆเหลือเครื่องเดียว ก็ชิวอะ เดินครับเดินครับผม ยังไงอุ้ยอุ้ย ชิรอบนี้เขาเก่งอะ แล้วประตูครบ5เครื่องพอดีล็อกอีกโอ้โหดวงโคตรซวย วิ่งฉีก วิ่งฉีกยับยับวิ่งฉีกแบบยับยับ วิ่งฉีกแบบยับยับ อยู่ข้างหลังแน่นอนโดด มาไหมมาครับผมยังตามมาอยู่นะเขายัง ไม่ยอมหยุดความพยายาม เอามาไม้แผ่นเนี้ย ทั้งวันอะวู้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  วู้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 แมน ถ้าเขาเฟดนี่คือผม ไม่ได้ผมต้องพับไม้ทิ้งว่ะ เล่นกับเขาไม่ได้ผมเจ็บอยู่แล้วเขาเฟดมาเขา น่าจะได้ตีทีนึงเล่นไม้ดีไหมไม่ วิ่งหนีดีกว่าเฟดเหรอ เฟดก็ตามมาครับผม เขาไม่ดักหน้าเลยนะเขาเฟดตามหลังอ่ะ ก็ easy อย่างนี้ก็ easy เลยครับผมกลับครับผมออกประตูอย่างปลอดภัย ปลอดภัย วู้ฮู้ เรียบร้อย อุ้ย เอายังย่อยเหรอเพื่อน ยอมไม่ได้เฉย